ทวงบัลลังก์แซ่บ แป้งอรจิราอวดหุ่นสับต้อนรับซัมเมอร์ เรียกว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่แซ่บเซียสุดๆสำหรับนักแสดงสาวแป้งอรจิราแหลมวิไลที่ล่าสุดเจ้าตัวได้เปิดโหมดความเซ็กซี่ด้วยการสวมชุดว่ายน้ำแชะภาพริมสระเผยหุ่นเป๊ะปังทุกองศาแถมผิวออร่าทำชาวเน็ตเอาใจบางต้องกดไลค์กันแบบรัวๆเลยทีเดียวอรจิราแหลมวิไลเกิดวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ชื่อเล่นแป้งเป็นนักแสดงนางแบบพิธีกรชาวไทยเข้าวงการจากการที่ได้มีโอกาสทดสอบหน้ากล้องในวัย สิบแปด ปีก่อนจะโด่งดังจากภาพยนตร์เรื่องสายล่อฟ้าซึ่งเป็นผลงานเรื่องที่สองของแป้งหลังเรื่องแรกสุริยันจันทราหนังฟอร์มยักษ์ซึ่งไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรระดับประถมศึกษาโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยระดับมัธยมศึกษา นิวซีแลนด์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีสาขาวิชาบริหารธุรกิจภาคภาษาอังกฤษปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ด้านชีวิตส่วนตัวก่อนหน้านี้เธอเคยคบหากับภูริหิรัญพฤกษ์ เกริกพลมัสยวานิช ระฟ้าดำรงชัยธรรมก่อนทำพิธีมั่นกับร้อยตำรวจเอกทรงพันธ์กุลดิลก บุตรชายของพลตำรวจโทชัดกุลดิลกหลังทั้งคู่คบหากันได้สองปีจัดพิธีเมื่อวันเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ห้องเลิศวนาลัยบอลลูมโรงแรมสวิสโซเทล ต่อมาได้ทำพิธีมงคลสมรสเมื่อวันอาทิตย์ที่วันที่ เจ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ห้องลอนดอนโรงแรมพลาซ่าแอทธินีโดยมีอนุสรณ์อมรฉัตรเป็นประธานในงาน ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แป้งอรจิราได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเธอได้หย่าร้างกับสามีแล้ว เนื่องจากทัศนคติและการใช้ชีวิตที่ไม่ตรงกัน หลังจากนั้นเธอคบหากับรณเดชวงศาโรจน์แต่ก็เลิกรากันไป ปัจจุบันแต่งงานใหม่กับนักธุรกิจหนุ่มชาวสิงคโปร์ ชื่อไลโอเนลลี และมีบุตรสาวชื่อว่าน้องเลอาคลอดเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม ปี ที่ประเทศสิงคโปร์ เป็นอีกหนึ่งดาราหญิงไทยที่ขึ้นชื่อเรื่องผิวขาวออร่าสะกดสายตา สำหรับแป้งอรจิรานักแสดงมากฝีมือขวัญใจคอละครแม้ปัจจุบันจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาเธอผ่านจอโทรทัศน์มากนักเพราะหันมาทุ่มเทเวลาให้กับการดูแลลูกสาวสุดที่รักแต่เรื่องความเซ็กซี่นั้นเธอก็ยังคงยืนหนึ่งเช่นเคย ล่าสุดแป้ง อรจิรากลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งหลังโดนโยงปมดราม่าแฉดาราทำอาหารหกใส่ จนรถทัวร์จาก ติ๊กต็อก แห่จอดกลางอินสตาแกรมของเธอสำหรับใครที่อยากรู้จักสาวสวยคนนี้ให้มากขึ้นกระปุกคอดคอมจะพาไปย้อนเส้นทางชีวิตประวัติดารา แป้งอรจิราและผลงานสุดโดดเด่นรวมถึงเรื่องราวความรักที่หลายๆคนอยากรู้ แป้ง อรจิราแหลมวิไลเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นบุตรคนกลางในจำนวนพี่น้องสามคนของคุณพ่ออภิชาติ กับคุณแม่จงกลรัตนาแหลมวิไลโดยเธอมีจุดเด่นตรงผิวขาวเนียน ขาเรียวยาวพร้อมส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ด้านการศึกษาแป้ง อรจิรา เรียนระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย หลังจบชั้นป ศูนย์จุดหก เธอก็ไปเรียนต่อ high school ที่ประเทศนิวซีแลนด์ ก่อนจะเดินทางกลับมาศึกษาที่ เมืองไทยจนคว้าใบปริญญาตรีจากคณะพาณิชยศาสตร์ สาขาวิชาบริหารธุรกิจภาคภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ